สกูตเตอร์ไฟฟ้า TITAN Thailand สาขาอยุธยานะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมแก้ไขสกูตเตอร์ไฟฟ้าคันนี้ครับเนื่องจากลูกค้าแจ้งมาว่า ได้ทำการ ดัดแปลงโดยการเนี่ยตัดคอออกมาแล้วก็ไปให้ร้านกึ่งตรงนี้เองแล้วก็ในการมีถอดสายไฟ และไล่ระบบใหม่ของสายไฟชุดนี้ทั้งหมดแล้วทำให้มอเตอร์หน้าครับมีปัญหาเนื่องจากลูกค้าทำเองแล้วก็ไม่มีความชำนาญในการต่อสายไฟหรือเดินระบบนะครับทำให้มอเตอร์หน้านะครับตอนนี้ ไม่ทำงานนะครับนี่ครับ ลูกค้ามาจากจังหวัดชุมพรครับเนี่ยมอเตอร์หน้า กระตุกกระตุกหมุน ไม่มีกำลังเครื่องแบบนี้นะครับนี่ครับมอเตอร์หน้ามีปัญหา อาจจะดูมอเตอร์หลังนะครับ มอเตอร์หลังหมุนปกตินะครับเนี่ย มอเตอร์หลังหมุนปกตินะครับ มอเตอร์หน้าเนี่ยกระตุกกระตุกนะครับเนี่ย แล้วก็เบรก มันลูกค้าไล่น้ำมันเบรกเหมือนว่าไล่น้ำมันหรือไม่แน่ใจว่าน้ำมัน ถูกชนิดมาใช้หรือเปล่านะครับนี่แข็งมากนะครับเบรกไม่มีความนุ่มนวลเลยนะครับนี่ครับ ทั้งเบรกหน้าเบรกหลังเลยครับเดี๋ยวเราจะลองมาไล่เช็คดูแล้วก็แจ้งลูกค้าว่า มีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนหรือแก้ไขครับเดี๋ยวก็จะเช็คดูผ้าเบรกด้วยครับว่ามี สภาพที่สามารถจะใช้ต่อไปได้หรือไม่นะครับถ้าใช้ สภาพใช้ไม่ได้เราก็จะแจ้งให้ลูกค้าเปลี่ยนพร้อมแจ้งราคานะครับ ครับ คันนี้ก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยก่อนหน้านี้แล้วครับ คันนี้ก็แก้ไข เสร็จก่อนหน้านี้แล้วนะครับรอลูกค้ามารับทั้งสองคันนะครับก็ขอจบรีวิวในช่วงแรกแค่นี้ก่อนนะครับอาจจะมาอัปเดตในช่วงที่2นะครับว่าเราแก้ไขแล้วอาการ กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วเราแก้ไขอะไรไปบ้างจะมาอัปเดตในช่วงถัดไปนะครับขอบคุณนะครับ สกูตเตอร์ไฟฟ้า TITAN Thailand สาขาอยุธยานะครับสวัสดีช่วงที่2ครับวันนี้จะมาอัปเดตการ ซ่อมแก้ไขสกูตเตอร์ไฟฟ้าคันนี้นะครับจากที่ลูกค้าแจ้งมาว่ามอเตอร์หน้าไม่หมุนเราได้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราอันนี้เราลองเปิดเครื่องแล้วลอง นี่ครับเราดูมอเตอร์หน้านะครับ นี่ครับมอเตอร์หน้ากลับมาหมุนปกติแล้วนะครับ นี่ครับมอเตอร์หน้านะครับหมุนปกติครับ มอเตอร์หลังหมุนปกตินะครับ จากที่ลูกค้าบอกว่าเบรกตรงเนี้ย มันมีอาการเบรกแข็งเบรกไม่ค่อยอยู่เราจากที่เราว่าเราไล่น้ำมันเสร็จแล้วตอนนี้เบรกกลับมานิ่ม เบรกนุ่มนวลแล้วนะครับทั้งเบรกหน้าเบรกหลังนะครับนี่ครับ เราไล่น้ำมันเก่าออกทั้งหมดแล้วก็ไล่อากาศใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับ หลังจากที่ลูกค้าได้ถอดชุดไฟเก่าออกที่มันเป็นไฟโปรเจคเตอร์ที่ลูกค้าบอกว่าไม่ชอบเวลาพกพาแล้วไม่สะดวกก็เลยเราก็เลยเปลี่ยนเป็นชุดไฟโปรเจคเตอร์ชุดนี้นะครับ เป็น1ดวงใน และมีไฟ LED ทั้งหมด4ดวงในชุดโคมนะครับและเป็นแผงระบายความร้อนและมีสัญญาณแตรอยู่ด้านหลังนะครับนี่ครับ สัญญาณแตรอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูครับแจ้งมากครับนี่ แจ้งกับมอเตอร์ไซค์นะครับ ดูความเข้มข้นของแสงนะครับแจ้งมากในเวลาค่ำคืนนะครับแล้วก็จะมีเสียงแตร อยู่ด้านในโคมไฟนะครับ เราได้ดำเนินการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เรากำลังตรวจเช็ค ระบบเพื่อประกอบชุดบอร์ดไฟชุดนี้นะครับนี่สายไฟที่เราต่อชุดไฟเบรก ที่มันดับแล้วก็สัญญาณไฟแตรแล้วก็ไฟหน้านะครับ แล้วก็ไล่ ระบบมอเตอร์ตรงนี้ให้ทำงานนะครับเดี๋ยวดูไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกครับไฟเบรกปกติเลย นี่ไฟเบรก เดี๋ยวเราก็จะประกอบชุดบอร์ดนี้ครับ เราก็ได้ทำความสะอาด ชุดปั๊มเบรกด้านล่างแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วทั้งล้อหลังแล้วก็ นี่ครับล้อหน้าแล้วทำความสะอาดครับและไล่น้ำมันเบรกเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ กลับมาใหม่เอี่ยมเลยนะครับทั้งผ้าเบรกแล้วก็ตัวปั๊มเบรก เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในช่วงถัดไปครับ หลังจากปิดแผ่นบอร์ดเรียบร้อยแล้วก็จะ QC ระบบแล้วก็ ฉีดแบริ่งน้ำมัน แล้วก็จุดเชื่อมต่อข้อพับ ในจุดที่หมุน ต่างๆให้ลูกค้าแล้วก็เช็คลมยางหน้าหลัง และพร้อมที่ลูกค้าจะมารับเราก็จะแจ้งให้ลูกค้ามารับกลับไปใช้งานนะครับ สำหรับคันนู้นก็เพิ่งแก้ไขเสร็จไปนะครับ คันนี้ก็แก้ไขเสร็จแล้วลูกค้ามารับนะครับ ขอจบรีวิวสำหรับคันนี้ ในช่วงที่2แค่นี้นะครับครับสวัสดีครับสกูตเตอร์ไฟฟ้า TITAN Thailand สาขาอยุธยานะครับ วันนี้จะมารีวิวอีกช่วงหนึ่งสำหรับไททัน10 Pro คันนี้นะครับ จากที่ลูกค้า ได้ส่ง มาให้เราได้ทำการตรวจเช็คตอนนี้ลูกค้าต้องการติดสัญญาณการขโมยเพิ่มเราก็ได้ติดตั้งให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือตัวชุดรีโมท สัญญาณการขโมยนะครับเราจะมีให้ไป2ชุดนะครับ สามารถติดได้กับพวกรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าทุกรุ่นแล้วก็ รถไฟฟ้าทุกชนิดนะครับใครสนใจจะมาติดตั้งกับเราก็นำรถมาไว้ให้เราติดตั้งได้นะครับ สามารถรอรับกลับได้เลยนะครับไม่เสียเวลาในการติดตั้งเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test ระบบให้ดูนะครับ ว่าการใช้งานของรีโมทเป็นยังไงครับอันนี้คือ เราต้องการที่จะล็อกรถเราจอดรถแล้วเราต้องการจะล็อกรถกันคันคนมาแตะ โดนรถเราแล้วคิดไม่ดีหรือจะขโมยของเรานะครับเราก็กดไว้นะครับ กด1ครั้งนะครับ นี่ครับ กดล็อกครับ พอล็อกมันจะขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ เราก็ เดินสมมุติเราเดินจากรถไปแล้วก็มีคนมาโดนรถเรา นะครับรถเราจะร้องนะครับ อันนี้โดน แบบไม่ตั้งใจก็จะดังครั้งเดียวแล้วก็จะเงียบไป แต่ถ้าตั้งใจจะขโมยหรืออะไรอะโดนหลายๆครั้งนะครับ รถจะดัง นานขึ้น ตามจำนวนที่โดนนะครับ แล้วเรามาที่รถแล้วเราก็ปิดสัญญาณโดยการกดตัวลูกกุญแจปลดล็อกนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้เราปลดล็อกแล้ว เวลาใครมาโดนรถเราก็ จะไม่เป็นอะไรครับ เพราะว่าเราปลดสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราลองกดล็อก อันนี้คือเราล็อกแล้วจะดังครั้งเดียวนะครับ ถ้าปลดล็อกจะดังสองครั้ง อันนี้คือปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวเราล็อกนะครับ ใครมาทำรถเรา เนี่ย ดัง ใครมาทำรถเราแรงๆก็จะดังนะครับ อันนี้ดังครั้งเดียวไม่ได้ตั้งใจนะครับ อันนี้ถือว่าติดตั้งระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบชุดบอร์ดตรงนี้ติดกลับไปเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราปลดล็อกก่อนนะครับ ปลดล็อกก่อนนะครับ ครับผม โอเคครับ จบการรีวิวสำหรับการติดตั้งสัญญาณการขโมยแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ